ทำไมเนี่ยนั่งกินอะไรกันเนี่ย
ซื้ออะไรมา
จะไปไหนกัน จะไปไหนกันเนี่ย
ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่นเหรอ
ฮะ
ไปกับใครเนี่ย
ป้ามาไอเอย่า
ใช่เหรอ
หมูหนึ่งแล้วก็อันนี้ยอดแล้วก็
อันเนยอดมีด้วยเหรอ
อันนี้ยอด
แล้วก็ชอแล้วก็ชามิ่ง
เออขาดอีด้าคนเดียวเนี่ยไม่งั้นครบทีมเลย
แล้ววันมากมาอยู่
เออใช่
บอกว่าขาดอีด้าเนี่ย
เยี่ยมค่ะ
เตรียมของมาครบแล้ว
ครบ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 
ป้าถ่ายคลิป
เราต้อง อันนั้นขึ้นมา อ๋อเรากำลังจะไปไหนกันรู้ไหม
ไม่รู้
ก็ไม่บอก
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
เราจะไปไหนกันรู้ไหม
ไม่รู้
ไอหนึ่งมันช้า
ไปห้าง
อะไร
ไปกินข้าว
เออไปกินข้าวทั้งที่เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งจะกินกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไม่ใช่
เออ
กินขนมหนึบหนับหนึบหนับ
กำลังจะไปนาโกย่า Station
นาโกย่าง
Station
นาโกย่า
นี่
นาโกย่าง
เราต้องขึ้นทางด่วน
นาโกย่าง
เราต้องเข้า อี ที ซี จ้า
เขาบอกเหรอ
ใช่
นาจิย่าง
ยังไม่มีอะไรมันยังไม่มีอะไรยังไม่เจออะไรเลย
หนาวอ่ะ
มีแต่สนามบิน เย็นไหมเปิดหน้าต่างแล้วเย็นเลย เย็นกว่าแอร์อีก
เย็นเย็นโคตรเย็นเย็นกว่าแอร์
สวัสดีจ้าเอาไหม
จะได้ก่อนมันหนาวจะได้ก่อนมันหนาวอีกทีเนี่ย
เรามาถึงตรงไหนแล้ว Osaka Station เหรอ อ่ะ นี่ station เหรอไม่ใช่ station มั้ง มีไดโซะด้วย station อันนี้ข้างบนเป็นรถไฟ ใช่ไหม
ว่าอันนี้ station อ่ะ มามาครับพี่ทางมาลาย
หาร้านขายยา
มีไดโซะ ใหญ่โตนะไดโซะนี่น้องใหญ่มากเลยด้วย น้อง ใหญ่โตเลย
น่ากลัว
มีตัวอย่างใหญ่กันวะฮะ
ห้างไดโซะไม่ใช่ ห้างอะไรไม่รู้มีไดโซะด้วย นี่ตอนนี้เขามาจอดจักรยาน
ไม่มีคนเลยอ่ะ
เธอเย็นสีดำเลยนะ
Station ใน Osaka อ่า นี่ information โห อ่านออกไหมเนี่ยอ๋อ มีภาษาอังกฤษบ้าง มีนิดเดียว ไม่รู้อยู่ดี
แล้วรถพอมันมามันดูดไปอ่ะ ขาไปโดนทับขาขาดเลยต้นเลย
เลย
กำลังจะไปไหนกันรู้ไหม
ไม่รู้
อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ต้องไปขึ้นรถไฟ
อันนี้คือรถไฟไง นี่รอรถไฟอยู่ไง มาทางไหนก็ไม่รู้
โควิดวุ่นวายอย่างกับทัวร์จีนอะเราอะ
เหมือนตัวจีนนะ
รถไฟมา โอ้ย ลมตีหน้า
ไม่มีคนเลย มันขึ้นแล้วนะ ไม่มีคนนั่งเลย
อ้าว ขึ้นตรงไหน
คนเรียก ไม่คนเรียก
ไม่เป็นไรหนึ่งที่ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวก่อน มาถึงสถานีนัมบะใช่ไหม ฮะ ถ่ายรูปจะถ่ายรูป มันไม่มีป้ายไง มันมีแต่ป้ายห้องน้ำอ่ะ <laughs> สถานีนัมบะ นั่งรถ รถไฟสำหรับ ผู้หญิงอย่างเดียว ตู้สำหรับผู้หญิงอย่างเดียวมา ที่สถานีนี้มันก็จะมีเป็นทางเชื่อม ทางเชื่อมไปจุดต่างๆ ไปสถานีต่างๆ เหมือน เหมือนอะไรดี เหมือนบ้านเราตรงสยามสแควร์อะ แต่อันนี้มันอยู่ Osaka ใช่ไหม ตรงนี้เป็นสถานีนัมบะ ไม่มีของขาย มีคนพลุกพล่านหน่อย นี่ กี่โมงแล้ว สามทุ่มได้แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้น่าสามทุ่มนะคนยังพลุกพล่านอยู่เลย เออ แล้วมาโผล่ไหนเนี่ย อ่ะ จะไปกินข้าวที่ร้าน แต่ดึกแล้ว เลยมาซื้อของกินที่นี่แทน ใหญ่อยู่ โอ้โห ของเยอะมากเลย ใช่ไหมย่าของเยอะมากเนาะ กี้หยิบอะไรมา
ไม่รู้สึกหรือเปล่ามะเขือเทศ
ฮะ อะไร
มะเขือเทศ
แล้วเราจะกินเหรอ เออ ปกติก็ไม่เคยเห็นกินเลย อ๋อไม่ทันเลย ไม่ทันเลยไปแล้วถ่ายตอน เลย
ไม่มีแล้วไม่ต้องเอาแล้ว และฉันบอก ไม่มีแล้วไม่เอาแล้วบิวต้องเอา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  อะไร คืออะไรอ่ะ เป็นอะไร เหรอหนังเหรอ
ฮะ